สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อไปทุกคนนะครับเนาะมาบอกกับผมนะครับเซลล์รักษ์นะครับจากคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับก่อนอื่นก็คือเก่าแล้วพี่น้องฝากเบอร์ไว้ก่อนนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 061-0738681 นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรหรือว่าค้นหาด้วย ID Line หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามเซลล์รักษ์ได้นะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวเซลล์รักษ์สิพามาเบิ่งนะครับพามาเบิ่งเอาพามาชมนะครับผม ชม รถ3คันนี่ครับเห็นบ่นะครับ L40 เรียงกันอยู่3คันเนี่ยคันแรกจะเป็น L4018 ธรรมดานะครับผมคันที่2จะเป็น L4018 SP นะครับกับคันที่3ที่ว่าเปิดฝากระโปรงไว้นี่นะครับผมเอาเดี๋ยวเซลล์รักษ์สิพาไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆนะครับผมแล้วก็ไปเบิ่งสภาพเบิ่งราคานะครับเนาะว่าแต่ละคันค่างวดนะครับเงินดาวแตกต่างกันแบบไหนนะครับราคาเงินสดเท่าไหร่เอาไปเบิ่งกันเลยนะครับเด้อไป ไปครับไปเบิ่งคันแรกกันเลยนะครับเนาะ นะครับผมL4018 นะครับตัวนี้ก็ ถ้าสมมุติว่าผมมี SP ก็แสดงว่าเขาจะเอิ้นว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น DT นะครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับผม สวยๆงามๆนะครับ ยางหน้ายางหลังยังเดิมๆนะครับผมเดิมๆนะครับ ใบมีดกับสียังไม่ทันออกอยู่ นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเนาะเป็นรถปี63ครับ จดทะเบียนปี63นะครับผม จดทะเบียนปี63นะครับ ใช้งานไปได้ 2,775 ชั่วโมงนะครับผม โอ้บ่หลายพี่น้องนะครับ 2,200 2,775นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานบ่หลายนะครับ สำหรับ รถ4ปีนะครับเนาะ สภาพรถ4ปี นะครับ 2,000 กว่านะครับผม คานหน้าเดิมๆนะครับสีข้างหน้ายังเดิมๆนะครับสีเครื่องไม่มีรอยแกะไม่มีรอยรื้อนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จัดไปเลยนะครับผมส่วนลดถ้าเป็นกรณีเงินสดนะครับ สำหรับ3คันนี้นะครับผมสำหรับ3คันนี้นะครับกรณีเงินสดนะครับ คันแรกลดไป 70,000 บาทนะครับผม เหลืออยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ เนี่ย 385,000 บาทนะครับผมใช้เงินดาวแค่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับผมยื่นเอกสารประเมินทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำ1คนนะครับผม เน้นคนค้ำบ่แม่นผัวเมียกันนะครับเด้อ นะครับบ่แม่นสามีภรรยานะครับเนาะ คันผ่อนเป็นรายปีนะครับ จะมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือน เดือนที่ 12 จ่ายอยู่ที่ 74,250 บาทครับผม สำหรับคันนี้ 74,250 บาทนะครับ ผ่อนสูงสุด 6 ปีนะครับผมเนาะ หรือว่าจะผ่อนเป็น ราย 6 เดือนนะครับราย 6 เดือนกับงวดน้อยเดือนละพันครับผม เดือนที่ 6 กระจายอยู่ประมาณ41,000นะครับ ปีหนึ่งจ่าย2เทือนะครับผม หรือว่าจะเป็นรายเดือนนะครับ รายเดือนเดือนละ 7,240 บาทนะครับ 72 งวดนะครับผม สนใจคันนี้ก็ ทัก เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาหาเซลล์รักได้เลยนะครับผม สำหรับคันแรกนะครับเนาะ สำหรับคันที่2นะครับ L4018 SP นะครับ คันที่2 L4018 SP นะครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น VT นะครับ สามารถขยายฐานล้อได้นะครับผม สามารถขยายฐานล้อได้ถึง 3 ระดับนะครับผม ขยายออกขยายเข่าได้ครับได้ถึง 3 ระดับนะครับ เป็นรุ่น SPVT นะครับ ขยายฐานล้อได้นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนี่ก็สิได้ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับผม รถมือสองได้อุปกรณ์ต่อพ่วงผ่านหน้าผ่านหลัง แต่ว่าคันอยากได้โรตารี่ก็สามารถ สั่งเพิ่มได้นะครับ ซื้อเพิ่มได้นะครับผมเนาะ ตัวนี้เป็นจดทะเบียนปี 64 ครับ 1,288 ชั่วโมงนะครับผม 1,288 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดกะ 470,000 บาทนะครับ ส่วนลด 70,000 นะครับ รับรถอยู่ที่ 400,000 นะครับผม กรณีเงินสดนะครับ สวยๆ งามๆนะครับผมไม่ๆเดิมๆนะครับผม นี่ เดิมทุกอย่างเลยยางหน้ายางหลังนะครับ ถือว่าสภาพนางฟ้าก็ว่าได้นะครับผม สภาพนางฟ้าก็ว่าได้นะครับผม ตัวนี้ ดาวน์บ่แพงครับ ตัวนี้ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 บาทนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้นะครับผม ตัวนี้รับรถอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับผมเนาะ ผ่อน6 ปีนะครับผ่อน6 ปี งวดน้อยก็เดือนละ 2,000คือเก่านะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000นะครับผมสิ้นปีมากระจายงวดใหญ่อยู่ที่ 79,000นะครับผมประมาณ 79,383 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเนาะ 79,000นะครับ สิ้นปีมาจ่ายงวดใหญ่นะครับ รับรถเดือนใดจ่ายงวดใหญ่เดือนนั้นนะครับผม แต่ว่าคันกรณีที่ว่าลูกค้าบ่อยากจ่ายงวด น้อยนะครับ บ่อยากแยกจ่ายงวดน้อยก็สามารถรวบจ่ายได้นะครับผมกรณีพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับผมต้องคุยกันเป็นเคสเป็นเคสไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกรณีที่ว่าบ่อยากจ่ายงวดน้อยเฮ็ดจังไดเซลล์รักนะครับโทรได้นะครับผมคุยได้นะครับผม ก็ฝากใจล่วงหน้าแล้วครับง่ายๆนะครับเนาะ หรือว่าคันอยากผ่อนเป็นราย6เดือนนะครับงวดน้อยเดือนละ1,000นะครับ เดือนที่6จ่ายอยู่ที่43,000นะครับผม43,000นะครับ เนาะสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเดิมๆกิ๊กๆเลยนะครับ วัฒนลือวัฒนแกะนะครับ ผม รถแต่ละคันนี่ก็คือเอามาจอดไว้หน้าบ้านเนี่ย จะยังบ่ทันได้ตรวจเช็คสภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจับจองแล้วนะครับ กรณีซื้อสด นะครับก็จะเอาไปตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับ กรณีซื้อผ่อนนะครับ ยื่นสินเชื่อประเมินผลอนุมัตินะครับ ทีมช่างจะเอาไปตรวจเช็คสภาพให้นะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคันนี้ งวดไงนะครับงวดไงไล่6เดือนนะครับ 43,717 บาทนะครับงวดน้อยเดือนละพันเนาะพี่น้องเนาะกรณีผ่อนราย6เดือนนะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ ผม 7,626 บาท 7,626 บาท 72งวดนะครับ ผมพี่น้องนะครับ72งวดกับ6ปีนะครับ ผม สำหรับคันนี้นะครับเนาะ ไปเบิ่งคันที่3กันเลยครับ คันที่3นะครับ ผม ตัวนี้ จดทะเบียนปี64ครับผม L4018SP นะครับ จดทะเบียนปี64คือกันนะครับ L4018SP นะครับ ใช้งานไปอยู่ที่ 2,358 ชั่วโมงนะครับผม 2,358 ชั่วโมง ราคาเงินสดอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ 465,000 บาทเนี่ยส่วนลด 70,000 คือกันนะครับผมโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ส่วนลดโปรโมชั่น 70,000 บาทนะครับ เหลืออยู่ที่เงินสดนะครับ 395,000 บาทนะครับผม 395,000 บาทครับผม ดาวกับบ่แพงคือกันนะครับ ดาว 10,000 บาทนะครับ เนี่ยสำหรับคันนี้นะครับ ดาว 10,000 บาทนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 76,817 บาทครับผม นี่สวยๆเดิมๆนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือน เดือนที่ 12 จ่ายอยู่ที่ 76,817 บาทนะครับ กรณีเลือกผ่อนชำระแบบราย 6 เดือนนะครับผม ราย 6 เดือน งวดน้อยเดือนละพันนะครับผม5เดือน เดือนที่ 6 จ่ายอยู่ที่ 42,483 บาทครับผมสำหรับคันนี้นะครับเนาะ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือนคือยังรถยนต์ทั่วไปนะครับผม อยากผ่อนเป็นรายเดือนก็ 7,433 บาทนะครับ72งวด 6 ปีคือกันนะครับเนาะเอาสนใจคันใดก็ทักเข้ามานะครับผมทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามา บอกได้เลยนะครับคันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ สนใจนะครับผมหรือว่าอยากให้เซลล์รัก ครับให้เบิ้งรีวิวให้เบิ้งนะครับ ผมก็สามารถ add ไลน์นะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเด้อ add ไลน์เข้ามาทักเข้ามาเดี๋ยวเซลล์รักสิส่งรูปส่งวิดีโอให้เบิ้งนะครับทางไลน์นะครับเนาะ นั่นแหละครับ เอามื้อนี้เซลล์รักกับพามาเบิ้งนะครับ ราคานะครับ มาเบิ้งรายละเอียดนะครับ3คันรวดนะครับ ผม กะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ สนใจกะทักบอกหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซลล์รักนะครับพามาเป็น รถแทรกเตอร์นะครับ L4018 นะครับสามคันนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่างนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเซลล์รักนะครับเนาะฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ